โอเคมันพับจออัดคลิปกูแล้ว
ไอ้กากไอ้แบะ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 
ไอ้
ไอ้กาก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 ไอ้แก๊งกากแก๊งเสี่ยวไอ้เหี้ยไอ้กะละแมไอ้สัตว์
เตะเตะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ไอ้กะละแมไอ้เหี้ยแก๊งกาก อะไรอะอะไรเป็นไรไอ้บ้า
เตะเตะ
เหี้ยใบตอง
ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า
เหี้ยเบ๋อเหี้ยเบ๋อ
โหไอ้ไม้กากไอ้สัตว์ ไม้ยังสะท้อนยังไม้กูอยู่เลยไอ้ควายโง่
ไอ้เหี้ยเบ๋อ
ทุย ทุย
สนใจหมาพูด
ทุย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 ด้วย
อุ้ยทำไมพี่ลิ้นรัวจังเลยครับ
จริงป่ะ เมียมึงก็บอกกูอย่างเงี้ย
พอดีไม่มีอะดิ
แม่มึงก็บอกกูอย่างเงี้ย
อ้าวได้คลิปสวย คลิปเด็ดเด็ด บายโซโกสกิ๊กิ้ว ขอบคุณสำหรับคลิปฟรีนะครับ
เหี้ยทุยเหี้ยทุย
เสือกไอสัตว์เอากูปะ
สว่างเหี้ย
อะไรอะไรอะไรแบบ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 
มึงเลิกบ้าดิน้องมึงเลิกบ้าดิน้อง
ไอ้โง่ไอ้ทุยสัตว์เสี่ยว
แทบไม่หยุดเลยมึงอ่ะ
เสือกอ่ะ
ไอ้ยี่หัวใบตองมึงเลิกทุยดิ
ก็ไม่กูอ่ะก็ไม่กูอ่ะก็ไม่กูอ่ะ
แล้วมึงมาพูดหน้าบ้านกูอ่ะ พูดที่อื่นดิ
ขอโทษเพื่อนขอโทษที่พูดมาก
ไอ้กากไอ้สัตว์ไอ้เสี่ยวไปละเจอกันขอบคุณสำหรับคลิปฟรีนะเว้ยใครด่าแม่เมื่อกี้นะขอบคุณสำหรับคลิปฟรีนะเว้ย
เจอกันพวกเจอกันพวกเจอกันพวก